Zwift แอปพลิเคชันที่จะทำให้การวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าไม่เป็นเรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป โดยจำลองตัวเราเข้าไปอยู่ในเส้นทางการซ้อมวิ่ง ผสมผสานความสนุกของสถานการณ์วิวทิวทัศน์จำลอง แนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Zwift นะครับ จะมี สอง ตัวคือแอป Zwift กับแอป Companion นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อน แอปพลิเคชัน Zwift แอปตัวหลักเลย ก็เอาไว้ทำกิจกรรมเลย เอาไว้วิ่ง Virtual Run แล้วก็คลิกเข้าไปเลย คนไหนยังไม่เคยสมัครก็ใส่ชื่อใส่อีเมลใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ แล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ วิธีใช้งานไม่ยากเลยไปที่ปุ่ม Start นะครับหรือตรงสีส้ม tap หนึ่งครั้ง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาจะให้เรา pair device นะครับ แล้วก็เอา pod มาเชื่อมต่อนะครับ โดยเลือกเป็นที่กิจกรรม run มันจะมี สอง อันคือ ride คือปั่นจักรยานหรือ run นะครับ ก็ขอบอกเทคนิคสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่า pod ตัวเองคืออันไหนนะครับ แล้วก็มาดูที่กล่อง pod ของเรานะครับ มันจะมี serial number นะครับ เนี่ยครับสองตัวสุดท้าย ก็จะปลุกมันหนึ่งครั้งโดยการดีดไปนะครับ มันจะมีไฟสีเขียวๆ ของเราก็คือ แปดหนึ่ง เราก็กดโอเค อ่า เชื่อมต่อ Speed Run Speed เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเชื่อมต่อ Cadence นะครับ ก็เลือกเหมือนเดิม Zwift Run Pod แปดหนึ่ง อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ Heart Rate นะครับ รู้สึกว่าสมาร์ทโฟนต้องเป็น Android แล้วก็มีรองรับระบบ ANT Plus นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้นาฬิกา Garmin อยู่ สามารถ broadcast Heart Rate มาที่อุปกรณ์โทรศัพท์ของเราได้นะครับสำหรับ iOS ยังทำไม่ได้ เมื่อเราเชื่อมต่อ Run Speed กับ Cadence เสร็จแล้วนะครับ ครั้งแรกเราต้อง calibrate ตัว pod ก่อน โดยจิ้มไปที่รูปประแจนี้ แล้วเขาก็จะให้เลือก speed ของเราเพื่อจะ calibrate โดยปกติเราวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ ก็ถ้าความเร็ว สิบ ก็จะมา pace หก แล้วก็กด next ไป เขาจะให้เราวิ่งปรับความเร็วบน treadmill สิบ แล้วเราก็วิ่งนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นตัวเลข สี่สิบ วินะครับ โอเคนะครับ เมื่อ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเค เรามาถึงหน้าจอของการเลือกสนามการวิ่ง มันจะมีอยู่ สอง อันให้เลือกคือ Watopia กับอีกสนามนะครับ ซึ่งสนามนี้มันจะเปลี่ยนทุกวัน การเลือก route นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปเลือกแบบนี้ได้เลย หรือจะเลือกวิ่งกับ Zwifter คนอื่นๆ Zwifter คือ user ในเกมนะครับ เนี่ยเขากำลังวิ่ง pace เท่านี้อยู่ เราก็สามารถเลือกวิ่งได้เลย แต่ผมจะเลือก route ในการวิ่งนะครับ ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ เราจะวิ่งมินิมาราธอนหรือว่าวิ่ง half marathon ultra half หรือว่าจะเป็น full marathon ก็มี เราจะลองเลือกสักอันอ่า ห้าเค นะครับเขาก็จะแสดงแผนที่มาให้ เราก็กดโอเค แล้วก็ workout อันนี้คือการเข้าสู่แมปที่เราเลือกมาแล้วนะครับ ในขณะที่เราวิ่งอยู่บนจอมีอะไรบ้างไล่มาจากด้านบนซ้ายมือจะเป็นเพสนะครับหนึ่งกิโลเราวิ่งกี่นาทีเลื่อนมาเป็นตัวเลขสีฟ้าแสดงระยะทางที่เราวิ่งได้กี่กิโลแล้วถัดมาตัวสีดำๆก็จะเป็นเวลาที่เราวิ่งจะไม่นับเวลาที่เรายืนพักอยู่เฉยๆด้านล่างตัวใหญ่เลยคือความเร็ว speed ในหนึ่งชั่วโมงว่าเราจะได้กี่กิโลด้านซ้ายจะเขียนว่า เค เอ็ม Speed คือระยะทางต่อกิโลนะครับกิโลแรกเราวิ่งได้ pace เท่าไหร่กิโลที่สองได้เท่าไหร่สามได้เท่าไหร่มันก็จะลำดับให้แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นแคลอรี่กับ pace เฉลี่ย ด้านมุมบนขวามือจะเป็น minimap หรือว่าแผนที่ต่อจากนี้ไปเราจะเจอแยกเจอโค้งเจอทางยังไง ลงมาจาก minimap จะเป็น Zwifter หรือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่ในเกมนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับเราไม่ว่าจะเป็นนักปั่นหรือว่านักวิ่ง แล้วก็มุมล่างซ้ายจะเป็นเมนูนะครับก็จบกิจกรรมแล้วนะครับจะกดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง แล้วก็ end run เขาก็จะสรุป run report ว่า pace เฉลี่ยในการวิ่งครั้งนี้ของเราอยู่ที่ pace เท่าไหร่ระยะทางที่วิ่งได้ เวลาที่ใช้แคลอรี่เรียงตามลำดับเลยแล้วก็มีเป็นกราฟด้วยว่าเราวิ่งได้ pace คงที่แค่ไหน ถัดมานะครับเราก็อาจจะ save กิจกรรมเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับแต่ผมไม่เปลี่ยนผมก็กด save เนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวิ่งโดยใช้แอปพลิเคชัน Zwift อ่าถัดมาก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Companion เป็นอีกแอปพลิเคชันเอาไว้ดูกิจกรรมต่างๆเอาไว้เพิ่มเพื่อนเอาไว้ดูกิจกรรมย้อนหลังใช้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆอาทิ Garmin หรือว่า Strava แอป Companion ก็จะมีบอก status สำหรับคนที่กำลังวิ่งในแอปพลิเคชัน Zwift อยู่ตอนนี้แล้วก็ Training Plan ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถไปจอยได้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมของเรากิจกรรมของเพื่อนที่เรา add ไว้ หน้าถัดมาจะเป็นอีเวนต์นะครับจะมีอยู่ หลักๆสามตัวเลือกนะครับคืออีเวนต์ของปั่นจักรยานแล้วก็อีเวนต์ในการวิ่งแล้วก็สามารถสร้างอีเวนต์ได้นะครับโดยการ create meetup ถัดมานะครับ Activity จะเป็นเหมือน feed เราทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง เพื่อนเราทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง แต่ถ้าเราอยากดูของเราเองเราก็ไปคลิกที่ just me นะครับเขาก็จะบอกว่า เรามีทำกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้างย้อนหลัง นะครับ ซึ่งคลิกเข้าไปดู ก็จะบอกค่อนข้างครบเลยนะครับระยะทางเวลา pace แคลอรี่นะครับแผนที่ที่เราวิ่ง ถัดมา Goal เราสามารถเพิ่มเป้าหมายได้ว่าในหนึ่งเดือนหรือในหนึ่งสัปดาห์เราจะวิ่งกี่กิโล หรือว่าจะวิ่งเดือนละหนึ่งร้อยชั่วโมง นะครับเราก็สามารถตั้งได้ อ่า More นะครับก็เป็น training plan นะครับไฟล์ Zwifter คือหาเพื่อนนะครับก็เอาไว้ add เพื่อน แล้วก็ setting นะครับการตั้งค่าต่างๆ ตั้งค่าโปรไฟล์ connection ก็คือการเชื่อมไปแอป third party ต่างๆนะครับผม โหลดครบจบ ก็พร้อมที่จะไปวิ่งในโลก Virtual Run กันแล้ว
เปิด pre-order แล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ BananaRun และ Shopee BananaRun ครับผม.